สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะบุ๊กจะพามาออกกำลังกายบริหารหน้าท้อง โดยจะเน้นในส่วนของท้องล่างกันค่ะ ใครที่มีปัญหาท้องล่างป่องไม่กระชับเนี่ยลองทำตามคลิปนี้เลยค่ะ ใช้เวลาเพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้นเอง ถ้าพร้อมแล้วนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ สู้ๆค่ะทุกคน
ท่าแรก Mountain Climber and Twist เริ่มที่ท่า High Plank นะคะ แล้วดันเข่าเข้ามาให้ใกล้กับอกที่สุด แล้วแทงเข่าไปด้านข้างให้ใกล้กับศอกแบบนี้ค่ะ อ้าว เริ่มได้ค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะทำท่าละ 45 วินาที และพัก 15 วินาทีค่ะ ตอนทำเนี่ยพยายามเกร็งลำตัวไว้ตลอดเวลาด้วยค่ะ ดันเข่าเข้ามาเยอะๆเลยค่ะทุกคน ดันเข้าและบิดค่ะ เก่งมากเลย ครบแล้วนะคะ 45 วินาที เดี๋ยวเราจะพักกันก่อน 15 วินาทีค่ะ ท่าที่ 2 Flutter Kick ค่ะ เริ่มจากการนอนหงายบนเสื่อนะคะ ยกก้นขึ้นแล้วเอามือเนี่ยรองไว้ที่ใต้ก้นค่ะ หลังจากนั้นก็เหยียดขาตรงค่ะ ยกขึ้นลงแบบนี้สลับซ้ายขวาค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราก็จะเน้นบริหารในส่วนของท้องล่างกันไปเต็มๆเลยค่ะ วันแรกๆที่ทำเนี่ยบอกเลยว่าจะยากนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเราทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆเนี่ย รับรองค่ะว่ากล้ามเนื้อของเราจะแข็งแรงขึ้นต่อไป เราก็จะทำคลิปนี้ได้ง่ายขึ้นค่ะ ตอนทำนะคะ อย่ากั้นหายใจเด็ดขาดค่ะ ให้หายใจเข้าออกเป็นปกติด้วยนะคะ ไม่งั้นจะทำให้เราเหนื่อยง่ายค่ะ ครบแล้วนะคะ พักก่อน 15 วินาที ซึ่งระหว่างพักเนี่ย บุ๊กจะทำท่าต่อไปให้ดูกันเลยเนาะ ท่าที่ 3 นะคะ knee tuck ค่ะ เริ่มจากการวางแขนไว้ด้านหลังแบบนี้นะคะ เหยียดขาตรง แล้วดันเข่าเข้ามาชิดอกแบบนี้ค่ะ ทำแบบนี้นะคะ วนไปเรื่อยๆเลย ตอนทำเนี่ยให้เรารู้สึกเกร็งที่บริเวณหน้าท้องนะคะ เราจะรู้สึกได้ว่าหน้าท้องของเราเนี่ยได้ทำงานอยู่ ครบแล้วนะคะ ท่าต่อไป reverse crunch นะคะ เริ่มจากการที่นอนราบนะคะ ยกขาขึ้นให้ตั้งฉากแบบนี้ค่ะ แล้วใช้แรงจากกล้ามเนื้อเนี่ยยกสะโพกขึ้นค่ะ ยกขึ้นให้สูงแบบนี้เลย ให้ในส่วนของหลังด้านล่างของเราเนี่ยลอย ยกขึ้นและลงค่ะ ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆเลยค่ะ โอเคนะคะ ครบแล้ว 45 วินาที ท่าต่อไปนะคะเป็นท่า sister ค่ะ หรือว่าท่านอนแล้วก็ทำขาเป็นรูปกรรไกรแบบนี้นะคะ ซึ่งท่านี้เนี่ยเราจะทำขาไขว้กันเป็นเหมือนกรรไกรแบบนี้ทั้งหมด 10 ครั้งค่ะ แล้วดันเข่าขึ้นมาหาอกแบบนี้ค่ะ ทำพร้อมๆกันวนไปเรื่อยๆเลย ไขว้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 และดันเข้าค่ะ เก่งมากค่ะทุกคน อีกนิดเดียว จะครบแล้วจะครบแล้ว โอเค หมดเวลาค่ะ ท่าต่อไปนะคะเป็นท่า Suitcase Crunch ค่ะ เริ่มจากการนอนเหยียดแขนและขาตรงแบบนี้นะคะ แล้วเอาเข่าเนี่ยยกขึ้นมาหาอกค่ะ สำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นเนี่ย เอามือแตะที่เข่าแบบนี้ได้ค่ะ แต่ถ้าสำหรับคนที่แข็งแรงแล้วนะคะ ให้เอามือแตะที่เท้าแบบนี้เลย เกร็งหน้าท้องเยอะๆนะคะ ท่านี้เนี่ยจะได้บริหารหน้าท้องไปเต็มๆเลย โอเคนะคะ ครบแล้วค่ะ ท่าต่อไปเลยนะคะ เป็นท่า in and out knee ค่ะ เราจะเริ่มจากการนอนคว่ำนะคะ และเหยียดขาตรงแบบนี้ พร้อมกับเดินมาข้างหน้า โดยที่ให้เข่าตั้งฉากแบบนี้นะคะ ซ้ายขวา เดินเข้าซ้าย ออกซ้าย เดินเข้าขวา ออกขวาค่ะ ทำแบบนี้สลับกันไปเรื่อยๆนะคะ อย่าลืมนะคะ หายใจเข้าออกเป็นปกติ อย่ากลั้นหายใจเด็ดขาดค่ะ อีกนิดเดียวจะครบแล้ว 3 2 1 เย่ พัก 15 วินาทีค่ะ ท่าต่อไปนะคะ เป็นท่า knee in twist ค่ะ เริ่มจากการวางแขนตั้งศอกไว้ด้านหลังแบบนี้นะคะ และเหยียดขาไปทางด้านซ้าย หุบเข้า และเหยียดไปทางด้านขวาค่ะ ท่านี้เนี่ยจะได้บริหารในส่วนของหน้าท้องด้านล่างรวมไปถึงส่วนของเอวด้วยนะคะ บิดไปทางซ้าย กลับมาตรงกลาง และบิดไปทางขวาค่ะ เก่งมากค่ะ อีกนิดเดียวค่ะ อีกนิดเดียวตอนนี้เนี่ย เราทำท่าที่ 8 แล้วนะคะ เหลือแค่อีก 2 ท่าเท่านั้นเอง การเริ่มต้นเนี่ยมักยากเสมอค่ะ แต่ถ้าเราผ่านมันไปได้นะคะ รับรองว่าทุกคนจะภูมิใจกับผลลัพธ์และความตั้งใจของตัวเองแน่นอนค่ะ บุ๊กทำได้ทุกคนก็ต้องทำได้ สู้ๆค่ะทุกคน ท่าต่อไปท่าที่ 9 แล้วนะคะ Single Leg Raise ค่ะ เริ่มจากการยกขาตั้งฉากแบบนี้นะคะ แล้วค่อยๆเหยียดขาตรงแบบนี้ทีละข้างค่ะ ซ้าย เหยียดตรง กลับมาตั้งฉากและขวาเหยียดตรงค่ะ อีกนิดเดียวค่ะ สู้ๆค่ะทุกคน รู้ค่ะว่าตอนนี้เมื่อยแล้วก็รู้สึกร้อนที่บริเวณท้องมากๆ เพราะว่าบุ๊กก็เป็นค่ะ แต่เราต้องอดทนนะคะ No pain no gain จำเอาไว้ค่ะ ครบแล้วเย้ แล้วเราก็มาถึงท่าสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นท่า leg raise ค่ะ เริ่มจากการนอนหงายเหมือนเดิมค่ะ เหยียดขาตรงนะคะ แล้วค่อยๆลดขาลงมานะคะ ให้ใกล้กับพื้นมากที่สุดค่ะ แต่ไม่ให้ติดพื้นนะคะ ให้ลอยไว้ตลอดเวลา และยกขึ้นค่ะ ทำช้าๆค่ะ ไม่ต้องรีบ ยิ่งทำช้าเนี่ย ยิ่งได้รู้สึกโฟกัสที่กล้ามเนื้อมากนะคะ สำหรับมือใหม่ที่เหยียดขาตรงไม่ได้นะคะ ก็ให้งอเข่าตั้งฉากแบบนี้แล้วยกขึ้นลงได้ค่ะ แต่ถ้าใครที่เหยียดขาตรงได้ก็แนะนำให้เหยียดขาตรงดีกว่าเนาะ ค่อยๆยกขาขึ้นและค่อยๆลดขาลงค่ะ จังหวะที่ลดขาลงเนี่ยจะรู้สึกได้เลยนะคะว่าหน้าท้องของเราเนี่ยมันเกร็งสุดๆเลย สู้ๆค่ะ อีกนิดเดียวเท่านั้น 5 4 3 2 1 เย้ ครบแล้วค่ะ เก่งมากค่ะทุกคนที่ทำคลิปนี้จนจบเนาะ
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปนี้บอกเลยนะคะว่าหลังออกเสร็จเนี่ยท้องนี่ร้อนเผาๆเหงื่อไหลยังกระสายน้ำเลยค่ะนี่ขนาดออกไปแค่รอบเดียว10 นาทีนะคะถ้าเพื่อนๆมีเวลาเหลือเนี่ยก็อาจจะแบ่งออกเช้ารอบนึงหรือว่าเย็นรอบนึงก็ได้ค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้บุ๊กด้วยนะคะเพราะบุ๊กจะลงคลิปเกี่ยวกับการออกกำลังกายรวมไปถึงเมนูอาหารลดน้ำหนักใน channel นี้บ่อยๆเลยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย